แม่
อืม
ซาลาเปาไส้อะไรอะ
ไส้ถั่ว
ไส้ถั่ว ถั่วอะไร
ถั่วเขียว
ไส้ถั่วเขียวใครทำ แม่มีสีชมพูด้วยนี่มีซาลาเปาสีชมพูด้วย
อืม
กินไหมซาลาเปาสีชมพู
อืม
2 ทุ่มแล้วแม่
อืม
นาฬิกาเตือนแล้ว
นอนเนี่ย
ไม่ใช่เตือนให้กิน
เนี่ย
กลัวลืมกินไงเลยตั้งนาฬิกาปลุกไว้ก่อน โอ้โห คำเล็กๆเอาดูน้ำก่อนดูน้ำ นี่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 ดูน้ำ นี่แก้วนี้300นะกินเสร็จแล้วจ่ายตังค์เลยนะถ้ากินไม่หมดจ่ายตังค์มานะแม่ เพราะว่าถือว่าซื้อให้แล้วกินทิ้งกินขว้างอันนี้หลวงไม่ได้แจกนะ หลวงนี้เขาจะ
พระมันเป็นอะไร
ฮะ
หาด่วนดิเอาใหญ่แล้ว
อะไร
โอ้โหอะไรยังไง